เดี๋ยว
อะไรอ่ะทำไมมันสีขาวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
บอกว่าอย่าอยู่ด้วยกัน
คือหน้าตาก็สวยแต่แบบ
ไม่ไม่เราไม่ใช่คนสวยเราเป็นคนตลก
เอ้า เหรอ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่พูดอะไร
ขอบคุณมากค่ะ ใครปรบมือขอให้รวย ใครปรบมือขอให้ถูกหวยนะคะ สิ่งสำคัญวันนี้
ครับผม
ใครปรบมือขอให้ได้ผัวใหม่สักสามคนนะคะ เอาไปเลย ข้าง คนแรกอยู่บนหัวคนสองอยู่ข้างซ้ายแล้วก็คนที่สามอยู่ข้างขวา
อ่ะ
เอาไปเลยให้มันเต็มที่
โห
เอาให้มันเอาให้มันหนำใจไปเลย
เขาจะอบอุ่นน่าดูอะเนาะ
เออมันจะอบอุ่นนะ
เออ คนเดียวยังอบอุ่นเลย
คนบางคนนี่ขาดความอบอุ่น ขาดความรักจริงๆเราไม่รู้หรอก บางคนบางคนยิ้มได้แต่ว่าข้างในนี่แบบ
อาจจะร้องไห้อยู่ก็ได้
อาจจะร้องไห้เนี่ยเหมือนบางคนมาเที่ยวตะวันแดงทุกคืนเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเป็นยังไง บางคนอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจข้างในก็ได้
อ่า
แต่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเชื่อเลยว่าฟ้าหลังฝนมีเรื่องดีเสมอหนูก็คิดคำนี้มาตลอดเลย เนาะเนาะขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ วันที่แปดเดือนแปด ไม่ใช่ flash sale ใดๆของ Shopee หรือลาซาด้าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
แต่เกี่ยวกับเราเอง
อ่า
แอนอรดี เสิร์ฟเพลง
มีคนรู้เหรอ
เพลงอะไรนะ เฮ้ยเขาติดตามเราอ่ะเขารู้ว่าเราร้องเพลงอะไร
สวย
สักครู่นะคะเพราะว่าเอ่อขออนุญาต ขอโอเค
ไม่ไม่คุณไปก่อนมีแฟนคลับชาวต่างชาติ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เรื่องเงินไว้ใจเราครับ
บอกเล่าเซลกำลังแล้วแต่ปฏิฟังบอกว่าฟังออกไปแล้วแต่
เอาไปแล้วเนี่ย
เจ๊เจ๊กับฟอโต Yeah.
เพื่อซื้ออย่างถามก็ได้หนึ่ง
มาถามเองที่หลัง ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้า ใครวะเนี่ย น้องนิวน้องนิว
หน้าคุ้นๆนะ
นี่เป็นแดนเซอร์แอนอรดีในช่วงยุคแรกๆขนาดงานเยอะๆนะเนี่ยเอาเวลาไหนไปมีลูกทั้งสองคนวะ
เออ
งงมาก นี่เพิ่งจะคลอดคนที่สองเองมาทำงานกลับมาทำงานที่ดีเออ
แข็งแรงจริงๆ
มันทำยังไงนะทำไมไม่บอกพี่บ้างยังไงมันเป็นยังไง
ก็ติดง่ายซะเหลือเกินเนาะ
ก็ไปด้วยกันตลอดอ่ะ
เออ
แต่อยู่ดีๆแบบ ตีวันนั้นตีลังกาไม่รู้ว่าท้องด้วยนะตีกระโปรงก็ เฮ้ย ค่ะอ๋อนี่เมียน้อยเหรอ
เอ้า อุ้ยเขามีสองเมียเลยเหรอ
งานเข้า อะไร อ๋อเมียเขา เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้วนะ ขออนุญาตฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะของแอนอรดีไม่เต็มเพลงแต่ว่าแดนเซอร์เต้นนิดนึงได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้สิไม่ได้ก็ต้องได้
อยู่ไปก่อน อยู่ด้วยกันก่อนวันนี้พิเศษ
เซอร์ไพรส์ไม่เขาจะเรียกเซอร์ไพรส์แสดงสดหรอ
อ่ะ
เอาไงลูกเอาเต็มที่แล้วเรา เพิ่งมาด้วย โอเค เก่งมากคนเราให้ก็มีความสุขเลย ที่เป็นคนโสดไม่ควรเพื่อนสาวไอ้ที่เป็นนางประจำ ที่ยอยที่มวย